ใครขับ Isuzu D Max อยู่นะครับ อยากรู้ว่าราคาประกันรถของตัวเองนะครับ ปีต่อเท่าไหร่นะ ราคาเท่าไหร่ผ่อนได้ไหม มีที่ไหนรับบ้างแล้วก็ราคาแตกต่างกันยังไงนะ มาดูวิดีโอนี้เลยครับ มาถูกที่แล้วนะ <laughs> มาที่เว็บ เจ็ดสองสี่ทีม ดอท คอม นะครับ แล้วก็มาตรงนี้นะครับ แฟร์ดีนะครับ ตรงนี้นะ สมัครซื้อใช้นะครับ ได้รับส่วนลดนะ สามารถผ่อนเงินสดได้นะครับ แล้วก็ใครที่สนใจขายพรบประกันภัยรถยนต์ ก็สามารถเปิดเป็นแฟรนไชส์ได้ฟรีนะครับ สมัครฟรีนะ อ่ะ มาดูกันเลย เดี๋ยวดูตัวอย่างเบี้ยกันนะครับว่าเป็นยังไงนะ ใครที่ยังไม่ได้สมัครนะครับ ก็สามารถสมัครก่อนได้ฟรีนะครับ แต่ว่าได้ใครที่สมัครแล้วนะครับ ล็อกอินเข้าระบบแล้วเนี่ยจะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ ให้เรามาเลือกที่เช็คเบี้ยนะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็กดไปที่เช็คเบี้ยงานใหม่นะครับ จากนั้นนะครับ ถ้าใครมีสำเนาทะเบียนรถอยู่อัปโหลดขึ้นไปเลยนะ แต่ว่าถ้าไม่มีไม่เป็นไรนะครับ ก็สามารถกด Isuzu ได้นะครับ ตรงนี้แล้วก็เลือกเป็นปีรุ่นของเรานะ เช่นของผมปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ รุ่นรถยนต์ก็คือตรงนี้เนี่ยจะมีทุกอันนะครับ เป็น D-Max สอง ประตู สี่ ประตูนะครับ ผมเลือกเป็น สี่ ประตูแล้วกันนะ แบบนี้นะครับ รุ่นย่อยรถยนต์นะครับ อ่ะ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ แบบนี้ก็ได้นะ เลือกตาม ซี ซี ได้เลยนะ ประเภทประกันนะครับ ผมขอเลือกเป็นชั้นหนึ่งซ่อมอู่นะครับ แบบนี้ ทุนประกันเดิมถ้ามีนะครับ ปกติแล้วในสำเนาทะเบียนรถเรานะครับ จะไม่ได้แจ้งทุนประกันไว้นะครับ จะแจ้งในส่วนของตัวหน้าตารางกรมธรรม์เดิม ประกันภาคสมัครใจเดิมจะมีบอกนะครับ ว่าทุนประกันเท่าไหร่นะ ถ้าไม่มีก็ใช้ตามนี้ได้เลยนะ แล้วกดออกใบเสนอราคานะครับ แบบนี้ คอยเขาแป๊บหนึ่งนะครับ เขาก็จะไปทำการประมวลผลมาให้นะครับ ว่ามีที่ไหนเนี่ยรับ Isuzu D Max บ้างนะ ก็ออกมาแล้วนะครับ มีทั้งหมด สี่สิบเก้า ที่นะครับ สี่สิบเก้า รายการประกันภัยรถยนต์ที่สามารถรับได้นะ คือเช็คที่เดียวเนี่ยได้หลายที่เลยนะครับ นี่ก็มาดูกันนะ ในกรณีที่ต้องการเรียงจากในส่วนของตัวราคานะครับ ก็สามารถกดนี่เบี้ยต่ำสุดได้นะครับ จนถึงเบี้ยสูงสุดเลยนะ อ่ะ โอเค งั้นเลือกเป็นเบี้ยต่ำสุดแล้วกันนะครับ เขาก็จะไปทำการเรียงมาให้เรานะครับ เราก็ค่อยๆเลือกไปทีละอันนะ เนี่ย ต่ำสุดนะครับ ก็คืออยู่ที่ หกพันหนึ่งร้อย บาทนะ ระยะเวลาคุ้มครองใน หนึ่ง ปีนะครับ วิ่งไม่เกิน ห้าพัน โล ใครที่แบบว่าเน้นจอดนะครับ นานๆจะออกไปกลับบ้านทีนะครับ ปีหนึ่งไม่ถึง ห้าพัน โลนะ ซื้อแบบนี้ก็ราคาถูกดีนะครับ เป็นทิพยประกันภัยชั้นหนึ่งซ่อมอู่นะครับ นี่แบบนี้ ค่าการตลาดคืออะไร ค่าการตลาดคือส่วนลดนะครับ แตกต่างกันไปตามแต่ละที่นะ ถามว่า เอ้ย มันลดขนาดนี้เลยเหรอ ก็คือเป็นสมาชิกจะได้ราคานี้อยู่แล้วนะครับ ไทยวิวัฒน์ก็มีนะ แต่จะมีค่าเสียหายส่วนแรกก็คือในกรณีที่เป็นฝ่ายผิดนะครับ แล้วก็ไม่มีคู่กรณีนะ หรือว่าเป็นรถชนรถนะครับ ประมาณนี้ ในตรงนี้ก็มีรายละเอียดนะครับ สามารถเข้ามาดูได้นะครับ แล้วก็ทิพยประกันภัยซ่อมอู่นะครับ ระยะเวลา หนึ่ง ปีนะครับ วิ่งไม่เกิน หมื่น โล ใครที่ใช้น้อยๆนะครับ ลองดูแผนนี้ก็ได้นะ ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย บาทนะครับ ก็ยังได้ส่วนลดอีกเท่านี้นะครับ ถ้าในกรณีที่จ่ายสดเลยนะ แต่ว่าถ้าใครบอกว่าโอ๊ยอยากได้เป็นผ่อนเงินสดนะครับ ก็สามารถผ่อนเงินสดได้สูงสุดตั้ง สิบ เดือนเลยนะ สูงสุด สิบ เดือนนะ ผ่อนได้นะครับ ผ่อนเป็นเงินสดสูงสุด สิบ เดือนได้ แล้วก็ได้ส่วนลดด้วยนะครับ นี่แบบนี้ มีเยอะแยะเลยนะครับ ของธนชาติก็ดีนะครับ นี่นะครับ เบี้ยก็จะค่อยๆไล่ราคาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ใครอยากได้ที่ไหนนะครับ รู้ว่าชอบที่ไหนเนี่ยก็สามารถกดดูของที่นั้นๆได้นะครับ หรือว่ากดโหลดมานะครับ ถ้ามันในกรณีที่แบบว่าเลื่อนไปแล้วนะครับ มันยังไม่เจอนะครับเนี่ยของกรุงเทพก็มีนะ ราคา หมื่นห้าพัน เองนะครับ หมื่นห้าพันสามร้อย นะครับ สามารถผ่อนได้เห็นไหมครับ ค่าการตลาดก็คือส่วนลดนั่นแหละนะครับ ทุนประกันอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่น นะครับ แบบนี้นะ เนี่ยนะครับ มีเยอะแยะเลยนะครับเนี่ยธนชาติรูปแบบ e-policy นะครับ ไม่มีเอกสารตัวจริง ซึ่งส่วนใหญ่บริษัทหลายๆที่นะครับ ตอนนี้เขาก็เป็น e-policy หมดแล้วนะ ก็คืออย่างเอาง่ายๆอย่างพรบนะ พรบเนี่ยก็คือซื้อปั๊บเนี่ย ทางขนส่งก็รู้เลยว่าเรามีพรบแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ ก็ดูได้นะครับ ไล่มานะครับ อยากได้ที่ไหนของทิพยะก็มีนะ วิริยะก็มีนะ นี่นะครับ ส่วนลดก็เยอะนะครับ ถ้าใครแบบโอ้โห มีตังค์อยู่แล้วนะ มาสมัครเป็นสมาชิกซื้อใช้นะครับ โห ลดไปเยอะเลยอะประหยัดไปเยอะเลยนะครับ จากเบี้ย หมื่นเก้าพัน นะครับ ลด สามพัน ก็เหลือประมาณ หมื่นหกพัน ถูกมากนะครับ <laughs> ถูกมาก ผมก็เลยแนะนำนะ ใครบอกว่า เอ๊ะ ถ้าดีแล้วมาแนะนำทำไมนะครับ เพราะว่ายังไงเราก็มีรถอยู่แล้วเนาะ อ่า อย่าลืมนะครับ ใครที่ใช้ Isuzu D-Max อยู่นะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามนะครับ สามารถทำได้ทุกรุ่นทุกปีนะ เช็คได้ทุกบริษัทเลยนะครับ ก็มาที่เว็บ เจ็ดสองสี่ทีม ดอท คอม นะครับ แล้วก็มาตรวจอันนี้ได้เลยนะครับ เขาก็จะมีเช็คอยู่นะ วิดีโอก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะมีอยู่หลายที่ที่เราสามารถเช็คราคาประกันภัยรถยนต์ของเราเองได้นะครับ ก็ทำได้เลยนะ สามารถทำออนไลน์ได้ หรือว่าแบบ โอ้โห แพงมากพี่ อยากได้แบบถูกๆหน่อย ก็จะมีเป็น สองบวกรายเดือนนะครับ สำหรับรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ ราคา เอ่อ ไม่เกิน สิบห้า ปีสามารถทำได้ ยกเว้น เชฟโรเลตรับอยู่ที่ ห้า ปีนะครับ ประมาณนี้ นี่นะครับ ก็สามารถเข้ามาดูรายละเอียดได้เลยนะ โอเค สำหรับวิดีโอนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้ามีใครมีคำถามเพิ่มเติมเนี่ย ก็สามารถสอบถามไว้ใต้วิดีโอได้เลยนะครับ หรือว่าจะถูกใจนะครับ แชร์ไปให้กับเพื่อนๆคนที่มีรถนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ ต้องการสมัครเป็นสมาชิกซื้อใช้หรือว่าต้องการขายสร้างรายได้ก็สามารถทำได้เลยนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ